สวัสดีครับ พบกับแอดมินเพจประวัติศาสตร์เกาหลีอีกแล้วนะครับ วันนี้แอดมินจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องทรงผมของสตรีสมัยโชซอนนะครับ หลายท่านสงสัยและถามเข้ามาในแฟนเพจกันเยอะพอสมควรนะครับว่าทำไมซีรีส์ที่อิงประวัติศาสตร์ช่วงเดียวกัน แต่ว่าในซีรีส์เนี่ยทำทรงผมไม่เหมือนกันนะครับ บางเรื่องทำทรงออยมอรีนั่นเองนะครับ ก็คือทรงที่ถักเปียแล้วก็พันรอบศีรษะนะครับ แล้วก็ประดับเครื่องประดับต่างๆนะครับ ตามยศตามฐานะกันไปนะครับ กับอีกทรงหนึ่งคือทรงซอบจีมอรีนะครับ ก็คือทรงเสียบปิ่นนั่นเองนะครับ ที่ม้วนผมไว้ข้างหลังแล้วก็เสียบปิ่นนะครับผม ตามประวัติศาสตร์จริงๆเนี่ยการเปลี่ยนทรงผมเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการในสมัยพระเจ้ายองโจนะครับ ถ้าใครเคยดูเรื่องลีซานก็ปู่ของลีซานนั่นเองนะครับผม เป็นผู้ ออกกฎให้สตรีเปลี่ยนทรงผมนะครับ อย่างเป็นทางการนะครับ เนื่องจากในสมัยนั้นเนี่ยวิกผมคาเซเป็นที่นิยมมากนะครับ แล้วก็มีการอวดอ้างกันทางสังคมนะครับ ใครมีวิกผมที่ยิ่งใหญ่เนี่ยก็ยิ่งสื่อถึงสถานะทางสังคมที่มั่งคั่งเท่านั้นนะครับผม โดยวิกผมคาเซเนี่ยจะมีน้ำหนักมากถึง สามถึงสี่ กิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับ ทำให้ชาวบ้านตาดำๆทั่วไปนะครับ ไม่สามารถซื้อมาได้นะครับ เวลาจะจัดพิธีแต่งงานหรือพิธีสำคัญอื่นๆ ทำให้การแต่งงานในอาณาจักรลดลงด้วยนะครับ แล้วก็เกิด ปัญหาทางด้านศีรษะและต้นคอของสตรีด้วยนะครับ พระเจ้ายองโจทรงเห็นเล็งเห็นในปัญหานี้นะครับ ก็เลย ทรงประกาศยกเลิกนะครับ โดยให้ลดความอู้ฟู่ของทรงผมลงหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นการประหยัดด้วยนะครับของราชสำนักนะครับ โดยให้สตรีในในราชสำนักเป็นผู้นำนะครับในการทำนะครับ โดยให้ใช้ผมทรงซอบจีมอรีแทนนะครับ ก็คือทรงเสียบปิ่นด้านหลังนะครับสำหรับซีรีส์ที่ถามว่าทำไมทำ ไม่ได้อิงอยู่ในช่วงนี้ แต่ว่าทำทรงผมทรงนี้ทรงนั้นอะไรอย่างนี้นะครับ อย่างเช่นเรื่องสงครามดอกไม้แห่งวังหลวง หรือเรื่องทงอีนะครับ หรือเรื่อง จางฮีบินจางอกจองอะไรเนี่ยครับ ที่สมัยพระเจ้าซุกจงนะครับ ความจริงช่วงนั้นต้องเป็นช่วงทรงผมออยมอรีนะครับ ทรงที่เป็นเปียใหญ่ๆเลยนะครับ พันรอบหัว แต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่ดุลยพินิจของผู้กำกับ แล้วก็คอสตูมของซีรีส์เรื่องนั้นๆนะครับ เขาอาจจะไม่ได้อิงประวัติศาสตร์การแต่งตัวการทำผมที่เป๊ะซะทีเดียวนะครับ อาจจะให้ได้อรรถรสพอสมควรเฉยๆเท่านั้น โดยอิงแค่เรื่องราวมานะครับ แต่การแต่งตัวเขาก็อาจจะออกแบบตามสไตล์ของเขาไปนะครับผม แต่ถ้าตามประวัติศาสตร์จริงๆแล้วเนี่ยสมัยซุกจง สมัยคยองจงนะครับ จนถึงยองโจตอนต้นนะครับ ยังเป็นทรงผมทรงออยมอรีอยู่นะครับผม ทรงเปียใหญ่ๆนะครับ พันรอบหัวจนพระราชินีชองซองนะครับ พระราชินีองค์แรกของพระเจ้ายองโจสิ้นพระชนม์ไปนะครับ หลังจากนั้นพระเจ้ายองโจก็ จึงมีประกาศนี้ขึ้นมานะครับ ทำให้พระราชินีองค์แรกที่ทำผมทรงนี้นะครับ ก็คือพระราชินีชองซุนนะครับ จริงๆก่อนหน้านี้ก็มีการทำผมทรงนี้มาอยู่แล้วนะครับ แต่ทำแบบลำลองหรือเวลาอยู่ในพระตำหนักไม่ได้ออกไปไหนนะครับผมแต่พอหลังๆเริ่มเริ่มมีการ แข่งขันเริ่มมีการค่านิยมกันมากขึ้น พระเจ้ายองโจก็เลยตัดปัญหานี้โดยให้ใช้ทรงผมนี้เป็นทรงผมทางการซะเลยนะครับ จะใช้ทรงผมทรงออยมอรีก็ต่อเมื่อพิธีการสำคัญสำคัญนะครับ ถึงจะใช้ทรงผมทรงนั้นได้นะครับ หรือพิธีการใหญ่ๆจริงๆ ก็จะใช้ทรงผมตอกูจีมอรีนะครับ คือมีเปียพันรอบหัวแล้วก็มีผมไม้นะครับ ที่เป็นรูปคล้ายๆทรงอย่างเงี้ยครับทรงผีเสื้อหน่อยนะครับ ติดอยู่ข้างหลังอีกทีหนึ่งก็เอาไว้ในพิธี ที่สำคัญสำคัญจริงๆนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ เรื่องทรงผมของสตรีหวังว่าทุกคนคงจะหายสงสัยกันแล้วนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามและให้กำลังใจแอดมินในเพจประวัติศาสตร์เกาหลีด้วยนะครับผมขอบคุณครับ